เสื้อเชิ้ตมาใหม่ค่ะคุณ สไตล์หวานละมุนปนเท่ นั่นก็คือเสื้อของยี่ห้อพิงค์ชุดล21ค่ะคุณ มันเป็นเสื้อผ้าลินินนะคะ แล้วก็มีลายปักสวยๆ น่ารักน่ารักหวานละมุนแบบนี้ค่ะ มาทำความรู้จักกับน้องเขาเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นเชิ้ตกระดุมหน้าแบบที่เห็นเลยนะคะ แล้วบริเวณข้างหน้าจะเป็นลายปักค่ะคุณ ปักอยู่บนผ้าลินินที่มันมีความแบบสวยอะค่ะ ถ้าคุณดูใกล้ๆคุณจะเห็นว่าผ้าลินินเนี่ยเขาจะมีลายของเขานะคะ เป็นสีแบบสีครีม สีครีมหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนๆเลยค่ะเนี่ยเป็นลายคล้ายๆลายสก๊อตนะคะ แต่ว่าไม่ได้เห็นเด่นชัดมากนะคะ แล้วปักด้วยลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือมาแต่งด้วยผ้าลูกไม้ด้วยคุณ เห็นไหมคะ นี่มันสวยมากนะคะ นี่แต่งด้วยผ้าลูกไม้ มีผ่าด้านข้างให้ ด้านในไม่มีซับในให้นะคะ แต่ว่าตรงบริเวณลูกไม้เนี่ยเราจะมีผ้ารองให้นี่เห็นไหมคะ ผ้ารอง เป็นเสื้อเชิ้ตเท่ๆแบบนี้ แล้วมาปักกับลูกไม้ ปักกับดอกไม้แบบนี้คือมันปนกันทั้งเท่ทั้งหวาน ใส่แล้วดูดีดูแพงมากๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำรูปให้ดูนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นผ้าลินินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงเข้ารูปนิดหน่อยนี่เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะมีลูกไม้ให้แบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามมากๆคุณ ใส่แล้วเท่และที่สำคัญคือมันเป็นแขนสั้น แขนสั้นก็คือใส่สบายเหมาะใส่ในหน้าร้อนแบบบ้านเรานะคะ สีที่เราได้มาในรอบนี้นะคะ ก็คือจริงๆแทบไม่แตกต่างเลยคุณ สีแบบในหุ่นก็จะออกชมพูหน่อยๆ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน สีแบบในหุ่นก็เป็นชมพูปนแดง สีแบบแม่ค้าก็ออกชมพูก็คือ2สีคล้ายๆกัน อันนี้ออกโทนแดง อันนี้ออกโทนชมพู ส่วนเบอร์ของเราก็มีตั้งแต่เบอร์ 38 40 42 44 46 นะคะ ก็เหมือนเคยของพิงค์ก็ใครใส่เบอร์อะไรจะใส่เบอร์เดิมก็ได้ หรือจะขยับไซส์ก็ได้เพราะว่าเป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ แต่แม่ค้าต้องแจ้งนิดนึงว่าสี2สีนี่อาจจะมีการคละกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งสีชมพูอาจจะมีเยอะกว่าสีแดง หรือว่าสีแดงอาจจะมีเยอะกว่าในบางเบอร์นะคะโอเค ส่วนเรื่องราคาคุณ ราคาของเรานะคะ สวยๆแบบนี้มีลูกไม้ให้ด้วยอะไรแบบนี้ก็ราคายังคงเดิมอยู่ที่ 1,000 กับ 90 ค่ะคุณ ใครเก็บปลายทางก็ 1,140 ส่งให้ฟรีอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่เห็นกางเกงไหมคะ ถ้ากางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงผ้าคอตตอนแล้วก็ผ้าลินิน เหมือนที่รูปที่แม่ค้าขึ้นให้เนี่ย ถ้าใครอยากจะได้กางเกงไปพร้อมกับเสื้อซึ่งมันใส่แล้วเข้ากันมากๆคุณ ราคากางเกงอยู่ที่ 650 แต่ว่าถ้าซื้อไปพร้อมกันในวันนี้เลยในเซตนี้นะคะ เราจะลดให้เลย100ก็คือจะลดที่กางเกงให้จาก 650 เหลือ 550 เนี่ยกางเกงตามแบบนี้เลยค่ะคุณมี 2 แบบแบบที่แม่ค้าใส่ตอนไปร้านกาแฟใช่ไหมคะกับแบบนี้แบบนี้ก็จะประมาณ 4 ส่วน ส่วนแบบที่แม่ค้าใส่ก็จะยาวหน่อยเป็น 5 ส่วนนะถ้าชอบก็ทักได้เลยเพราะว่ากางเกงเนี่ยมันเป็นเอว free size ยืดได้ถึงคนเอว36 ก็เอาไปใส่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไง ถ้าสนใจตัวไหนนะคะ ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้แม่ค้าไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเคยไปแล้วค่ะ